สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันพฤหัสนี้จัดมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง คาดิสกับเรอัลโซซิดัด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป คาดิสกับเรอัลโซซิดัด ศึกลาลิก้าแข่งขันกันตอนตีหนึ่ง เรอัลโซซิดัดทีมเยือนบุกต่อครึ่งลูก คาดิสเจ้าบ้านปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด มีอยู่ สิบสี่ คะแนน ในขณะที่เรอัลโซซิดัดเป็นทีมอันดับที่หก มีอยู่ สามสิบ คะแนน โซนท้ายเจอกับโซนหัว ทีมหนึ่งลุ้นหนีการตกชั้น อีกทีมหนึ่งลุ้นพื้นที่ยุโรป ผลงานห้าเกมหลังสุดของคาดิสปรากฏว่าพวกเขาเสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง กำไรไปสามเกมเจ้าหนึ่งขาดทุนหนึ่ง ก็ต้องบอกนะครับ แม้พวกเขาจะไม่ชนะแต่ทำกำไรได้ เพราะว่าเจอกับใครก็มักจะยืนในฐานะบอลรอง เพราะนั้นผลเสมอดีพอที่จะกินราคา ผลงานดูไม่ดีเพราะไม่ชนะแต่การลงทุนมีกำไร ในขณะที่เรอัลโซซิดัด ผลงานห้าเกมหลังสุด ชนะสองเสมอสาม กำไรไปสองเกมขาดทุนไปสามเกมครับ แน่นอนตรงกันข้าม เรอัลโซซิดัดนี่เจอใครระยะหลังก็มักจะเป็นบอลต่อนะครับ ถ้าไม่ชนะก็มักจะขาดทุนประมาณนั้น อย่างไรก็ตามสองทีมนี้การเจอกันห้าครั้งหลังสุดเรอัลโซซิดัดชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งเสมอกันไปหนึ่งครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างคาดิสกับเรอัลโซซิดัด ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกที่จะอยู่กับทีมเยือนเรอัลโซซิดัดนะ ในส่วนของราคาพูนี่เจ้าปรับทีมเยือนลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเจ้าบ้านคาดิสปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน พูเลือกทีมเยือนเรอัลโซซิดัด แฮนดิแคปเป็นราคาทีมเยือนบุกต่อครึ่งลูก ในเรทนี้เจ้าทั้งห้ารายยังยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ส่วนช่องบอลรองคาดิสก็ปรับเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับเรอัลโซซิดัด บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ โดยเฉพาะการเจอกัน จึงมั่นใจครับ วางใส่ต่อเรอัลโซซิดัด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ครับ อยู่ต่อเรอัลโซซิดัด สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง อี พี สาม และ อี พี สี่ นะก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ